สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่โรงเรียนบ่อแร่ธารเลานะครับ มาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆครับ และนี่ก็คืออาคารเรียนของ เด็กนักเรียนนะครับ นี่คือคุณอีทสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอีทคุณอีทวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กครับผม
ไปพาไปชมเลยครับ ครับและนี่ก็คือ สวัสดีครับ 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 วันนี้ได้ทานอาหารกัน สวัสดีครับ อร่อยบอแซ่บบอ กินยังนี่ อ้าว มีไก่นำเนอะ เด็กๆได้กินกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือ เด็กๆที่ได้ทานอาหารกันนะครับ อาหารเลี้ยงฟรี โดยคุณอีทและเพื่อนๆนะครับ นี่มีคนตักข้าวตักไอติมกันด้วย นี่โอ้ มีข้าวเยอะเลย สวัสดี มีขนมให้กินด้วยหลังจากอาหาร อ้าว นี่คือบราวนี่ ของที่เด็กๆชอบครับโกโก้ช็อกโกแลต อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เพิ่ม คำพิจารณาอาหารข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง เป็น และนี่ก็คืออาหารหลัก5หมู่นะครับหมู่ที่1โปรตีนคาร์โบไฮเดรต เกลือแร่วิตามินและไขมัน อ้าวแซ่บบ่ สวัสดีค่ะอันนี้คุณครูเนาะสวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นักเรียนจักคนเนาะนี่
นักเรียน48คนค่ะ
48คนครูล่ะ
3
นับแล้วได้
นับแล้วได้5ค่ะ
5คน สรุปแล้วแม่น5คนบ่ แม่นแล้ว สรุปแล้วเป็น5คนนะครับเด้อ5คน สวัสดีค่ะสวัสดีครับอ๋อนี่คนที่หาอยู่นี้คนที่หาลี่มาเฮ็ดหยังนี่ <laughs> อาตำไปดูล่ะเป็นนี่หยังเนี่ยนี่ตำหยังครับ
ตำแตงค่ะ
ตำแตงโอ้เป็นตาแซ่บ ให้เด็กน้อยบ่ครับหรือว่าให้ผู้ใหญ่ <laughs> อ้าวลองดูตำแตงจากคุณครูนะครับ และนี่ก็คือ การเลี้ยงอาหารแด่เด็กนักเรียน เรียนบ่อแร่บ้านเรานะครับ อร่อยไหมครับอร่อยไหมอยากให้มีคนมาเลี้ยงบ่อยๆไหม แซ่บป่ะครับ อ๋อแซ่บอีหลีกินยังนี่กินไปจักจานแล้ว กินเท่าไหร่จานหนึ่ง เอ้ยเอาให้หมดอย่าให้เหลือสักเม็ด และนี่ก็คือ นักเรียนโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนอะไรครับ ฮะ บ่อแร่ทันเรา ท่านใดมีจิตศรัทธาก็มาเลี้ยงอาหารน้องๆกันนะครับ น้ำผึ้งทานตะวันนะครับ